สาวเมืองศรี มีเสียงเพลงมาหา ฝากแฟนๆที่รักบูชา ขอจงมาส่งใจอุ้มชู เพื่อนสานบ้านซอง มาเยี่ยมเยือนร้องเพลงถึงมั่งอยู่ ขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงมาดู มาช่วยอุ้มชู สาวดอกลำดวน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน FC น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านค่ะเมื่อนี้นะคะครูออฟนะคะ <laughs> เป็นนักศึกษาฝึกสอนน้องอุ๋งอิ๋งค่ะมื้อนี้เนาะได้ยินข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมกับเพื่อนๆเพิ่นได้ไปเปิดหมวกตามตลาดนัดค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยอดบ่ได้สิมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปชมไปเชียร์ไปให้กำลังใจอีหลาน้อยตามตลาดนัดกันเนาะมาแถวบ้านพี่น้องนี่แหละมื้อนี้น่าจังใดไปกันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องน้องไปร้องเพลงเป็นจังใดสิพ่ออันผ่านเวทีใหญ่ๆน้ำเพิ่นได้บ่เนาะไปให้กำลังใจกันค่ะไปกันเลยค่ะ
มามือนี้ดีใจหลายครับเห็นพี่น้องมามากหนาหลายต่างอันเนี้ยอันเนี้ยเลยมือนี้ ดีใจหลายครับพี่น้องครับ ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงยูทูบเบอร์ครับที่กำลังถ่ายในตอนนี้ห้อง ประชาสัมพันธ์ซอยกันประกาศซอยกันว่า สาวน้อยเพชรอยากให้ศิลปินมาสมทบอีกครับ ผู้ใดสิมาออดิชั่นครับ มีว่าผู้อยู่หน้าห้างสิมาออดิชั่นมีว่า ขอผู้เสียงดีๆเด้อ อายุ15 ปีขึ้นไปฮอด30 ปี เขาก็นั่นเขาไว้หันละ มือครับมีกันออดิชั่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษเด้อ ผู้ใดอยากไปครับเชิญไปออดิชั่นอยู่ศรีสะเกษเลยครับ
คือว่าเมื่อยแต่ทั้งเมื่อยทั้งคนแดด พวกตลาดนัดละสวย สวัสดีค่ะ พวกเราสี่สาววง Power Pep Go and Social Media Multimedia and Advanced ไม่ใช่มาให้ไม่ใช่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  ตั้งซื้อว่องไหนก็ตั้งยากเลยนี่ ตั้งสั้นๆนะเพิ่นจื้อได้นะเป็นอย่างมาสั้นๆเอ้ามึงก็ตั้งง่ายๆนี่หามึงนี่เอาตามกูนี่กูนี่มีในใจกูแล้วกูคิดมาแต่บ้านผมซื้อนี่
วงที่อย่างอ่ะ
เบิ่งเสียงแต่ละคนเนี่ยทีนี้จากซื้อวงนี่บ่ได้เลย เสียงไหลแบนค่ะ
โอ้ยสิมาลงมาไหลอย่างเดียวนี่ ฟังฉันนี่ฉันไหลเดียวกับพ่อแส
แต่ว่าเป็นตลกตะตูที่หาไม่เลย เมื่อไหร่ว่าจะหนีที่นี่พูดนี่ฮะไม่ได้พูดถึงตรงไหนเล่นไหนไปยุ่งหรอกค่ะ อีหลีว่าดูที่ พอแล้วเออที่พอที่แม่มาต้องการแสดงต่อ
สวัสดีจ้าวันนี้ทีมเสียงไหลบันเทิงศิลป์ขออนุญาตทำการแสดงณตลาดนัดแห่งนี้นะจ้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดงามมากสามารถขอเพลงได้ร้องได้ก็ร้องร้องไม่ได้ก็บ่ร้องค่ะ
ว่า ถ้าจะพูดป่วย เอา
มันไม่ใส่ยังไงผู้ใส่
พูดไป ความแตกต่างกันถูกเลยพูดอะไรเราเนี่ยถือว่าไง ไป ดำไหนว่าพ่อหน้าดำไหนว่าพ่อยังติดจิตจะดำอีกที่หาไม่ บอก ตบเขาว่าน่ะแทนที่แผนการศึกษาเขาแทนที่จะบอกกันการศึกษาเขาให้เงินเขามาแน่ไม่ช่วยไม่หน่อยมาแน่ไม่ช่วยไม่หน่อยซึ่งนี่เขาไม่มีเงินเนี่ยซึ่งเขาไม่มีเงินเนี่ยเอาเงินเท่าไหร่5 บาท 10 บาท 6 บาท 7 บาทอันนั้นใส่ในโลกไปโลกไป
ปากน้ำไม่หาตัวที่เราเข้าอยู่นี่ แม่นตัวแค่ที่สนับสนุนเขามาลองเพลงนี่มันไม่ยางตลาดนัดแต่ที่ได้ฟังเพลงเพลินๆมวนๆยางตลาดนัดซื้อของเพิ่มเขาขึ้นมา
เนี่ยเขาย่างตลาดแตกตัว
เธอเดินเข้ามา
เขาย่างที่แม่
ทำเองตัวนี้เสีย ทำไมอยากจะถูกใจที่มี จากนี้ไม่ใช่ผู้ชายกันเป็นผู้หญิงดี ผู้ชายคนไหนจะเอาเธอเลยมาเล่าที่
เอาหาแม่ไม่ไหนแม่แม่ที่นี่ ไปสิไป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 
ป้าจ๋า ลาขอโทษจ้าลาเป็นคนส่วนหมูมาเปิด หมวกอยู่ตลาดนะใกล้ๆร้านป้าเองจ้า
เออเรียกไปไม่ต้องมาลองที่นี่ไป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 
ผมว่าแต่ว่าจะเป็นขอโทษมันอย่างนี้เนี่ยเพื่อกูจะแพ้แล้ว
หูปากไม่ได้หัวนี่แหละ
สู้บ่สวย
ใจไม่ตายอย่างมึงหนักก็ไม่ใช่ใช่
เดี๋ยว ลา
ค่ะเป็นยังไงคะพ่อแม่พี่น้องคะเบิ่งกันร้องเพลงเปิดหมวกแล้วก็ไปออดิชั่นของน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมกับทีมงานนักเรียนนะเป็นตาฮักตาฮักบอพี่น้องเป็นยังไงเป็นตาให้ผ่านบอนะมื้อนี้ครูออฟหูซึกว่าภาคภูมิใจหลายในลูกศิษย์เนาะก็สิไปเตรียมความพร้อมอีกก่อนพี่น้องสิไปเตรียมการสอนก่อนพี่น้องจังใดอย่าลืมให้กำลังใจน้องๆน้องอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานในเด้อพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาหลายๆค่ะอีหลาหน่อยสิได้มีกำลังใจเนาะเดี๋ยวไปรับชมคลิปต่อไปกันเลยจ้า